วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดิน พามาดูที่ดินดีงามหนึ่งแปลงนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมพาเข้ามาดูที่ดินสวนผสม สวนผสมนะครับ ที่ดินที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เลย ที่เห็นเป็นต้นไม้นี่นะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นต้นเป็นเอ่อปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดมากในที่ดินแปลงนี้นะครับ เอ่ออย่างข้างหน้าเนี่ยจะมีพวกไม้ป่าด้วย อาจจะมีไม้สัก มีต้นมะนาว ต้นฝรั่งนะครับ ด้านหน้านี่มะขามเทศก็มีสะเดาก็มีนะครับ มีโอ้โหหลากหลายชนิดมากครับที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวพูดเรื่องที่ดินก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ สิบสามไร่ สิบสามไร่สามงาน อยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สิบสามไร่สามงานเนี่ย ขายไร่ละสองแสนแปดหมื่นบาท สองแสนแปดหมื่นบาท สองแสนแปดหมื่นบาทนี่ไม่แพงเลยครับ สองแสนแปดหมื่นบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นคุดแดงนอซ่อสี่จอ สองแสนแปดหมื่นบาทเนี่ย ในที่แปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะผมจะพาเข้าไปดูกัน มีอะไรให้ชมหลายๆอย่างเลยสำหรับในที่แปลงนี้ อย่างที่ผมเกริ่นไปที่หัวเลยครับ คือต้นไม้หลากหลายชนิดมาก ที่เห็นไปข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยต้นไม้อยู่ในที่แปลงนี้เลยต้นสัก ที่ดินจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ หน้ากว้างของที่ดินเนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆหกสิบห้าเมตร สิบสามไร่สามงานหกสิบห้าเมตร เนี่ยตรงนี้นะครับ หน้าจะกว้างล่างจะแคบหน่อยหนึ่งแต่ความลึกอะที่แปลงเนี้ยจะยาวหน่อย เพราะที่แปลงเนี้ยจะยาวไปประมาณสักราวๆประมาณ เกือบสี่ร้อยเมตร ตกสี่ร้อยเมตรนะครับ หน้ากว้างก็เริ่มจากจุดนี้เลย นี่นะครับผม ที่ดินแปลงเนี้ยเจ้าของอะทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว มีทั้งบ่อบาดาล มีเพิงเก็บของ มีบ่อน้ำ มีบ่อปลาด้วย มีห้องน้ำ มีทุกอย่างนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ส่วนเรื่องถนนนี่นะครับ ถนนที่เข้ามาที่ดินจะเป็นถนนหินคุก เป็นถนนหินคุกที่เลียบคลอง ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับ เป็นถนนสองฝั่ง แถบนู้นก็เป็นถนน แถบนี้ก็เป็นถนน ถนนหินคุก ถนนหินคุกเนี่ยเราจะเข้าจากถนนลาดยางมาประมาณแค่สี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรนะครับ สี่ร้อยเมตรที่เราเข้ามาเนี่ยจะเป็นหมู่บ้าน ปากทางนี้ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านบ้านคนนะครับ สี่ร้อยเมตรที่เราเข้ามา ไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเอ่อแปลงนี้ไฟฟ้ายังไม่มีแต่เราสามารถขยายเขตได้ขยายเขตได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีไฟฟ้าเอ่อแรงสูง ที่ทางเจ้าของที่ดินแปลงนี้เคยถามเกี่ยวกับพวกเอ่อการไฟฟ้าเขาบอกว่าสามารถขยายเขตจากฝั่งตรงข้ามมาได้เลย ซึ่งจะไม่เท่าไหร่นะครับจากตรงนั้น นี่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นโกดังโกดังแล้วก็เป็นโกดังเป็นบ้านคนเป็นโกดังโกดังแล้วก็โรงงานนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่ครับตอนนี้ถนนตรงนี้จะเป็นถนนเลียบคลองแต่คลองตรงนี้ณตอนนี้นะครับไม่มีน้ำ คือน้ำแห้งแล้วเพราะว่าคลองนี้จะมีตอนหน้าฝน จะมีตอนหน้าฝนหน้าน้ำ เรื่องไฟฟ้านะครับขยายเขตเอ่อขยายเขตมาไม่เท่าไหร่ครับขยายเขตมาไม่กี่ต้นก็ถึงที่แปลงนี้เลย แต่ที่แปลงนี้เขาเจาะชะเมอไปแล้วส่วนเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาได้ข้อไฟเออลากไฟมาจากเพื่อนบ้านที่อยู่ปากทาง ข้อลากไฟมาเพื่อดึงน้ำแต่ถ้าคนจะคิดจะซื้อที่แปลงนี้นะครับเราสามารถที่จะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้เลย เดี๋ยวยังไงที่ผมพาเข้าไปดูที่แล้วก็อธิบายไปเรื่อยนะครับ ส่วนเรื่องน้ำแปลงนี้ใช้น้ำบาดาลอยู่นะครับใช้น้ำบาดาลอยู่เราจะเห็นต้นไม้นะครับเนี่ยต้นไม้ปลูกไว้หลายชนิดมากด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเอ่อ นี่อย่างที่ผมให้ดูอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ร่องน้ำตรงเนี้ยจะเป็นเนี่ยร่องน้ำตรงนี้จะเป็นอยู่ข้องในที่แปลงนี้นะครับที่แปลงที่ค่าอยู่จะเป็นร่องน้ำยาวไปสุดล่างที่เลยเนี่ยนะครับ เนี่ย คือหน้ากว้างจะจากจุดนี้จุดนี้นะครับที่ร่องน้ำเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณหกสิบห้าเมตรแล้วก็ไปถึงติดถนนเนี่ยถนนสาธารณะที่เข้ามาสี่ร้อยเมตรถนนจากถนนลาดยางเนี่ย ไปถึงตรงจุดแรกที่ผมเดินบอกมา ส่วนด้านหน้าที่ผมบอกนะครับก็จะมีพวกไม้สักต้นสัก เอ่อต้นสักปลูกไว้ก็พอหลายต้นเหมือนกันแล้วก็มีต้นมะนาว เออแล้วก็มีฝรั่งนะครับและในที่ตรงนี้ก็มีพวกต้นสะเดาขึ้นสะเดาด้วยนะครับมีตัวช่วงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพวกไม้ป่า พอเข้ามานะครับนี่ ที่ดินแปลงนี้ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเอาง่ายว่าเป็นที่ดินสวนผสมของจริงเลย นะครับ จะมีต้นสะเดา ต้นสูงต้นใหญ่ขึ้นอยู่ข้างในที่แปลงนี้นะครับมีต้นไผ่ด้วยกอไผ่ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงเก็บของโรงเก็บของนะครับไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีพวกเป พวกที่นั่งนะครับคือที่แปลงนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือเจ้าของเขาให้หมดเลยนะครับตามราคาที่ขายเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิงเก็บของอันนี้จะเป็นที่นั่งนี่นะครับเนี่ยมีต้นไม้ขึ้นแบบเป็นร่มเงาเลย เดี๋ยวผมก็จะเดินผ่าเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับที่ดินแปลงนี้ สวยครับที่ดินแปลงนี้ เรื่องไฟฟ้าน้ำเรื่องน้ำประปาเนี่ยแปลงนี้ใช้น้ำบาดาลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีแทงเก็บน้ำให้ด้วยนะครับมีแทงเก็บน้ำให้ด้วย เอ่อเขาต่อท่อน้ำมาเอาไว้ เอ่ออย่างแทงเนี้ย เอาไว้เก็บน้ำเก็บน้ำตอนที่ เอาน้ำไปใช้ในห้องน้ำตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ อันนี้จะเป็นแทงเก็บน้ำ เนี่ยครับ เข้ามาก็จะมีพวกไม้ป่าแล้วก็มีต้นไผ่ ปลูกไผ่ไว้ไร่ไว้ไว้ไร่ไว้ไร่ก่อมากนี่ครับช่วงหน้านี่เป็นต้นไผ่ ต้นไผ่ มีต้นมะม่วงด้วยนะครับแปลงนี้ต้นมะม่วงอีกประมาณราวๆตกสามร้อยกว่าต้นต้นมะม่วงนะครับ นี่ อันนี้ต้นสักนะครับอันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่ครับ เออคือเรามาที่แปลงเนี้ยเราก็มีห้องน้ำไว้เข้าแหละเนี่ย เนี่ยครับห้องน้ำทำไว้เจ้าของทำไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นโครงเหล็กแล้วก็เอาแผ่น แผ่นเมทัลชีตมาแปะไว้นะครับ ส่วนที่ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงข้างนี้เนี่ยครับ เลาะไปเลยเลาะไปเลยตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงเดินไปจะเป็นมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยจะเป็นมะม่วงแล้วก็ไผ่กับกล้วยแล้วก็มีฝรั่งด้วยนะครับเป็นส่วนผสมโดยตรงเลย ด้านหน้าก็จะเป็นพวก มะนาวมะนาวประมาณสิบกว่าต้นนะครับแล้วก็มีต้นสัก ต้นสักนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่ กอไผ่อันนี้เป็นกอไผ่ไว้กินนอนะกินนอนะครับกอไผ่กินนอ เนี่ยครับ ส่วนตรงนั้นตรงนี้นะครับ แถบนี้ ก็จะเป็นต้นกล้วย กอไผ่แล้วก็จะเป็นต้นกล้วยกล้วยแล้วก็มีฝรั่งแซมบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงแหละต้นมะม่วงเดินผ่านไปนะครับต้นมะม่วง ที่ดินแปลงนี้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราเข้ามาซื้อแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่หาต้นไม้ปลูกเสริมเอานอกนั้นเจ้าของทำไว้หมดแล้ว นี่ต้นมะม่วงเราจะเห็นนะครับไม่ตายนะครับบริเวณนี้เพราะบริเวณนี้เขามีน้ำบาดาลไว้ใช้ มีน้ำบาดาลไว้ใช้แล้วเขาเจาะบ่อบาดาลไว้แล้ว ซึ่งบ่อบาดาลเนี่ยเราสามารถมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้เลยถ้าเราไม่กลัวเรื่องไฟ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 ฟ้านะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้เลย นี่นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อกล้วย แล้วก็มีฝรั่ง เอ่อเราจะเห็นอาจจะมีหญ้าขึ้นปกคลุมนะครับคือหญ้าเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้มาตัดเพราะว่าเขาปล่อยให้ขึ้นปกคลุมพื้นดินไว้เนี่ยให้ดินมันชุ่มฉ่ำ เวลาฝนตกมาหรือเวลาราดน้ำหรืออะไรเนี่ยดินจะได้ชุ่มอยู่นะครับ ก็มีตัดบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงเนี่ยผมเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง ตอนนี้ผมเดินมาโหแต่ที่แปลงเนี้ยลึกสี่ร้อยเมตรผมอาจจะเดินไม่สุดนะครับแต่เพราะว่าต้นไม้เยอะผมก็จะอธิบายไปเรื่อย เนี่ยครับเราเห็นตามในตามตามในคลิปที่ผมพาดูนี่เลยครับคือต้นไม้ที่ผมบอกเนี่ยอยู่ในที่แปลงสิบสามไร่สามงานหมด เนี่ยครับ คือปลูกไว้ราชนิดก็มีกล้วยมีฝรั่งมีไผ่มะม่วงมะม่วงนี่ตกสองร้อยสามร้อยต้นเฉพาะมะม่วงนะครับ มะม่วงมีหลากหลายชนิดครับ เขียวเสวยเขียวเสวยใหญ่เอ่อน้ำดอกไม้สีทอง บานเดือนเก้า โชคอนันต์ คือเขาปลูกไว้เนี่ยอย่างฝรั่งตรงนี้เขาปลูกไว้นะครับเขาก็มาห่อไว้ อาจจะดูเอ่ออาจจะดูแบบ แบบชาวบ้านห่อแบบชาวบ้านเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยฝรั่งห่อแบบชาวบ้าน เนี่ยครับ มีมะละกอด้วยเนี่ยเราสามารถเอาต้นไม้มาปลูกเสริมได้ทำให้ดีขึ้นแล้วก็ปลูกเสริมได้เพราะตอนนี้เจ้าของเขาก็ทำไว้ดีแล้วแต่อาจจะดูรกไปนิดนึงเพราะเขาไม่ได้ตัดหญ้าแต่ถ้าเราพอเราตัดหญ้าทำอะไรไปแล้วเนี่ย เราก็จะเอ่อ ดูพื้นที่ที่เราจะมาปลูกอะไรเสริมได้นะครับแต่เจ้าของเนี่ยเขาก็ทำร่องหนึ่งร่องน้ำมาหมดแล้วนะครับเนี่ยร่องน้ำตรงริมนี้ที่ผมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วง เป็นมะม่วงนะครับ ส่วนที่ผมจะเดินมาเนี่ยจะถึงบ่อและจะเป็นบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาไว้นะครับ เลี้ยงปลาแล้วปลูกบัวไว้ด้วย เนี่ยครับ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วง และตรงนี้ก็เอ่อ มีต้นมะขามเทศนะครับหนึ่งต้น นี่ เข้าก็ทางเจ้าของเองนะครับเขาจะเอาน้ำเข้ามาทางนี้ เพื่อจะดึงน้ำเข้าไปในบ่อน้ำตรงนู้นนะครับ เข้ามาดูร่มรื่นมากดูเป็นธรรมชาติมาก ที่แปลงนี้นะครับสิบสามไร่สามงาน เราเราสามารถหาอะไรมาปลูกเสริมได้เลยนี่ผมมาถึงบ่อน้ำแล้ว นี่ ถ้า เราคิดว่าแล้ง จะไม่มีน้ำอยู่ในบ่อขนาดนี้นะครับ ในบ่อเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ เอ่อ ราวๆประมาณเกือบเกือบซ่องงาน งานครึ่งถึงซ่องงานนะครับสำหรับบ่อแปลงเนี้ยบ่อที่เนี้ยบ่อนี้นะครับ ในบ่อเนี้ยจะมีพวกปลาทับทิม ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเข้าเอาตะข่ายปูบนไว้ กันนกกันอะไรนะครับเนี่ยตะข่ายปูบนไว้เนี่ยนะครับบ่อ ซึ่งบ่อเนี่ย มีปลาอยู่ประมาณสองถึงสามร้อยตัว สองถึงสามร้อยตัวนะครับ ซึ่งสองสามซึ่งสามร้อยตัวเนี่ยสามารถกินได้แล้ว สองถึงสามร้อยตัวเนี่ย คือที่แปลงเนี้ยที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยเจ้าของยกให้หมดเลยนะครับไม่ได้เอาอะไรออกไปทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลิงห้องน้ำมีบ่อบาดาลมีแท้งเก็บน้ำเพลิงเก็บของนะครับ บ่อน้ำมีปลามีต้นไม้ทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ที่สวยงามครับและย่างบริเวณนี้ไม่ไกลจากชุมชนนะครับเรามองที่เรามองเห็นเนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนะครับมีบ้านคนนะครับบริเวณนี้มีบ้านคน แล้วอีกอย่างที่แปลงเนี้ย เอ่อห่างจากถนนลาดยางสี่ร้อยเมตร และก็จะห่างจากถนนเส้นสามสามสาม สามสามสามประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเนี่ยเราเข้ามาถึงที่ดินเลยแต่อีกประมาณ หนึ่งจุดสาม เนี่ยจะเป็นถนนลาดยางเข้ามาถึงและอีกสี่ร้อยเมตรจะเป็นถนนหินคลุก มาอีกสี่ร้อยเมตรเลาะคันคลองมา ก็รวมเป็น หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วก็จะห่างจากปั๊มบางจากปั๊มบางจากนะครับปั๊มบางจากก็จะมีมินิบิ๊กซีด้วยมินิบิ๊กซีห่างจากปั๊มบางจากอยู่ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากเอ่อ ซี เจ ซี เจ ตลาดนัดตลาดตลาดนัดนะครับ ซี เจ ซี เจ ตลาดนัดอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรห่างจากเทศบาลบ้านโค้งอยู่ สามจุดเก้า กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่แปลงนี้แล้วไม่ไกลครับ และย่างบรรยากาศดีมากสำหรับที่แปลงนี้คือบรรยากาศที่แปลงนี้ไม่มีกลิ่นขี้มูกขี้ไก่มารบกวนเลยลองมามาเยี่ยมชมกันได้เลยครับเป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยเป็นที่ส่วนผสมเพราะโซนนี้แต่อย่างตรงนี้โซนนี้จะเป็นโซนปลูกกล้วยแล้วก็ฝรั่งนะครับเอ่ออย่างตรงเนี้ย อาจจะมีไม่ได้ปลูกอะไรเสริมเราก็มาปลูกเสริมได้นะครับแต่ต้นไม้ในเนี้ยเยอะมากเป็นพันๆต้นเอาง่ายๆนะครับเป็นพันๆต้น พอเฉพาะมะม่วงก็ล่อไปสามร้อยต้นแล้ว อย่างอื่นอีกนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นไผ่ไม้สักกล้วยฝรั่ง โอ้เยอะมากมายครับสำหรับที่แปลงนี้ ส่วนคันนะครับแถบนี้ก็จะมาถึงตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยยืนอยู่ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นต้นมะม่วงเป็นต้นมะม่วงปลูกไว้ระยะประมาณสักสองปีสองปีกว่าต้นมะม่วงบางต้นก็เริ่มเก็บลูกได้แล้วบางต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับปลูกต้นมะม่วงไว้ด้านล่าง เอาง่ายๆผมดูแล้วน่าจะมากกว่าสามร้อยแล้วแหละต้นมะม่วงนะครับ มันเยอะอยู่ สำหรับที่แปลงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ ตรงนั้นนะครับจะเป็นเพิงที่พักเพิงที่พักไว้มานั่ง บรรยากาศดีๆนะครับเพิงที่พักเพิงตรงนั้นเจ้าของก็ให้หมดนะครับแปลงนี้ เออและย่างนะครับแปลงนี้จะใกล้กับปั๊มเอสโซด้วยห่างจากปั๊มเอสโซน่าจะอยู่ราวมาสัก สี่กิโล สามจุดห้าถึงสี่กิโลปั๊มเอสโซปั๊มเอสโซก็จะมีมินิบิ๊กซีเหมือนกันเอาง่ายๆเรามาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากพวกตลาดนัด ซี เจ พวกปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ในละแวกนี้รวมๆไม่เกินสามกิโลสองกิโลกว่าถึงสามกิโล เพราะว่าอย่างตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านมาเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นที่หลังคาบ้านคนเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยคือเราออกจากตรงเนี้ยไปปั๊บ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเราก็จะเจอถนนเส้นสามสามสามถนนเส้นสามสามเนี่ยก็จะเป็นเส้นอู่ทองด่านช้างไปอู่ไทยหรือจะไปเลาขวัญก็ได้ผ่านพวกซากกระโจมไปเนี่ยครับไปน่องยะไส คือเป็นเส้นที่ว่ามีรถตู้วิ่งผ่านนะครับแล้วเข้ามาเนี่ยมีบ้านคนมากมาย และก็ร้านค้าร้านสะดวกซื้อ ตลาดนัดตลาดนัดนี้ก็ดีอย่างเพราะเราจะได้ซื้อของสดๆใหม่ๆนะครับร้านสะดวกซื้ออะไรมีหมดครับลองมาดูลองมาเยี่ยมชม นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำอันนี้ไม่เคยแห้งนะครับ ความลึกน่าจะอยู่ราวประมาณสักราวประมาณสักสี่เมตรได้สำหรับบ่อนี้นะครับ เนี่ยนะครับความลึกเขาก็จะดึงน้ำมาเก็บไว้ แล้วก็อาจจะมีปั๊มน้ำตรงนี้ไปรดน้ำม่วงด้านล่างอีกนะครับ คือแปลงนี้ระบบน้ำเขาทำให้หมดแล้วซึ่งเราเข้ามาเราก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นมะม่วงตามที่ผมบอกนะครับมีมะม่วงหลากหลายชนิดมากที่ผมบอก คลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า โอ้โหในที่นี้มีของเยอะมาก อาจจะดูเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ใช่ที่นาเปล่านะครับเป็นที่ส่วนผสม นี่ ผมอาจจะเดินไม่ถึงด้านล่างนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ยต้องเดินรูไปตรงเนี้ยขับไปตรงนี้ประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับก็ถึงด้านล่างก็จะสุดที่แหละซึ่งด้านล่างจะเป็นจุดสังเกตได้จะมีต้นมะม่วงอยู่ประมาณสี่ห้าต้นเป็นต้นสูงเป็นเขตด้านล่างนะครับความกว้างก็จะตรงนี้เลยตามที่ผมบอกนะครับ นี่ไป เขาจะมีสายไฟหลอกไปด้วยนะครับเจ้าของเนี่ย เนี่ยครับต้นม่วงต้นม่วงเนี่ยมีปีกว่าซ่องปีกว่าผสมผสานกันไปนะครับในที่แปลงนี้ นี่ ก็ถ้าใครสนใจที่แปลงสิบสามไร่สามงานส่วนผสมค่ายไร่ละสองแสนแปด นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เบอร์โทรตามที่ผมลงลงไปเลยคือศูนย์เก้าแปด แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม พามาเยี่ยมชมที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง เหมาะเลยครับสำหรับคนที่ห้าส่วนผสมอยู่ เหมาะมากราคาไม่สูงด้วย นี่นะครับ นี่ เขาจะมาสุดตรงนี้ เนี่ยนะครับ ไม่แรงนะครับบริเวณนี้เขาทำน้ำหมดแล้วเดินเทิงเดินท่อเนี่ย มีท่อเดินท่อนำหยดไปด้วยเนี่ยเนี่ยนะครับ มีวาล์วเปิดเดินท่อนำหยดไปตามโคนมะม่วงแล้ว ซื้อและได้ของไปหมดเลยที่แปลงนี้ บ้านคนไม่ได้ห่างครับเราจะเห็นหลังคาบ้านคนอยู่ตลอด อันนี้ก็จะเป็นเพิงที่พัก นั่ง เอ่อ มาดูแลในที่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูตารางเรื่องนะครับ เนี่ยครับ เราเข้ามาในที่นะครับเขาจะถนนลาดยางมาประมาณสี่ร้อยเมตรเป็นถนนคันคลองเลาะมาก็ถึงหน้าที่ เนี่ยที่จะกว้างอยู่ประมาณหกสิบห้าเมตรนะครับ นี่แล้วก็จะลึกตามมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยมันจะเป็นแนวยาวหน่อยนะครับแต่หน้ากว้างใช้ได้อยู่ นะครับตรงช่วงนี้จะเป็นบ่อน้ำที่ผมมายืนอยู่เนี่ยนะครับ บ่อน้ำที่ผมมายืนอยู่นี่ก็จะเป็นสวนมะม่วงไล่มายันด้านล่าง ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่มาราวๆประมาณ เกือบเกือบสี่สิบเมตรนะครับเกือบเกือบสี่ตีว่าสี่สิบเมตรละกันด้านล่างนี่ครับ จะลึกลงมาแล้วมาหักตรงนี้หน่อยหนึ่งนี่นะครับตามพื้นที่เลย แต่พื้นที่ตรงที่ผมบอกสิบสามไร่สามงานเนี่ย มีต้นไม้มีอะไรเต็มไปหมดแล้วนะครับแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยเอาง่ายๆนะครับสำหรับที่แปลงนี้ เนี่ยครับ เขาจากถนนเส้นสามซ้ำซ้ำมา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนี่เราวิ่งผ่านหมู่บ้านมาหมดเลยครับผ่านบ้านคนมาตลอดเลย ก็มาถึงที่แปลงนี้เลย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรแต่จะเข้าถนนลาดยางอีกสี่ สี่ร้อยเมตรนี่รวมอยู่ใน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับรวมอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด ระยะห่างพื้นที่ก็ตามที่ผมบอกไปเลย เป็นที่ดีๆสวยๆงามอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับที่แปลงนี้ เอ่อผมลืมไปในแปลงนี้มีติมีปลูกต้นพยุงด้วยนะครับพยุงก็มี พยุงก็มีนะครับแต่ผมอาจจะเดินไปแล้วไม่ได้ได้ได้แผนกล้องไปให้เห็นนะครับเพราะว่าต้นไม้มันเยอะมากครับต้นไม้มันเยอะมากอยากให้เข้ามาเยี่ยมชมกันอยากให้เข้ามาดูที่จริงกัน เป็นที่สวยๆดีงามหนึ่งแปลงเพราะว่าที่แปลงเนี้ยเราซื้อไปเราได้ผลผลิต แล้วเราสามารถมาปลูกอะไรเสริมได้เลยบ่อปลาบ่อน้ำมีให้ด้วยมีปลาเลี้ยงด้วยนี่นะครับ มีปลูกบัวไปด้วย ที่สวยมากเราจะเห็นนะครับด้านล่างเนี่ยผมยืนตรงเนี้ยเห็นหลังคาบ้านคน เป็นหมู่บ้านตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ หมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งเลย เราเข้ามาดูแลเข้ามาทำอะไรเนี่ย ก็จะแบบโหดีมากๆที่แปลงเนี้ยดีแล้วอีกอย่างนะครับ ที่แปลงนี้น้ำไม่ท่วม ไม่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ท่วมเลยไม่ท่วมไอ้เรื่องความแรงเนี่ยเรามีบ่อบาดาลแล้วมีบ่อบาดาลแล้วความแรงเราก็ใช้น้ำในบ่อบาดาลน้ำบ่อบาดาลเนี่ยถ้าเรากลัวเรื่องไฟเราเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเลยครับ หลักหมื่นครับแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้ง ดึงน้ำขึ้นมาสบายๆเลย แล้วถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ความดีเอ่อยืนอยู่ตรงเนี้ยมีความธรรมชาติมากเราจะเห็นวิวเข้าด้านนู้นนะครับวิวเข้าไกลๆอยู่ไม่ไกลมากครับเห็นวิวเข้ามีวิวเข้าให้ดูนะครับ บริเวณนู้นมีเชิงเข้าให้ดูวิวเข้า แบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติธรรมชาติเลย เนี่ย เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับที่แปลงเนี้ยที่ผมเดินให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปมายันท้ายที่บอกทุกอย่างนะครับที่แปลงเนี้ยสิบสามไร่สามงาน สิบสามไร่สามงานเนี่ยอยู่ในตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีสิบสามไร่สามงานเนี่ยค่ายไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษี เจ้าของออกให้โฉนดเป็นคุดแดงนอซ่อสี่จอครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงสิบสามไร่สามงานก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์โทรผมได้นะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันที่เรื่องที่ดินสิบสามไร่สามงานหรือว่าจะปรึกษาเรื่องที่ดินก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ดินแต่ละแปลงหรือจะถามข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่ดินแปลงสิบสามไร่สามงานหรือที่ดินแปลงอื่น ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่าเอ่อ สนใจจะนัดดูนัดวันก็โทรเข้ามาเออนัดวันกับผมได้แต่ถ้าใครซื้อที่ดินแปลงสิบสามไร่สามงานแปลงนี้ไปนะครับ ผมก็มีซ่องข้องซ้ำนาคุณเป็นของขวัญเล็กน้อยกันให้สำหรับผู้ซื้อนะครับก็จะเป็นการวาดรูปให้จะเป็นรูปเหมือนรูปวิวทัศน์รูปครอบครัวหรือรูปที่ดินที่เราซื้อไป วาดรูปให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและรูปเนี่ยจะส่งยันหน้าบ้านเลยนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้ยังมองเห็นวิวเข้าเลยเห็นหลังคาบ้านคน สวยงามครับที่ดินแปลงนี้ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผมอย่าลืมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปขายที่ดินที่ผมผมเอามาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้สิบสามไร่สามงานก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าจะเป็นแปลงอื่นๆที่ผมลงให้ดูปรึกษาเรื่องดินปรึกษาเรื่อง บริการร่างการค่ายข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากได้อะไรที่เพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ วันนี้ผมมาพาเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงเป็นที่สวนผสม มีบ่อปลาด้วยมีต้นไม้หลากหลายชนิดต้นไม้เป็นเป็นพันต้นนะครับสำหรับที่แปลงนี้สามไร่สามงาน เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ เรื่องน้ำท่วมตัดทิ้งไปได้เลย ขนาดมองเมืองนี้ก็ยังเห็นบ้านคนเลยครับ ก็ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้ครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ บรรยากาศดีมากที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินดีๆงามสวยๆอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย คลิปนี้ผมอาจจะไล่นาทีหน่อยนะครับเพราะว่า ในที่มีข้องลากไล่มากที่แปลงนี้นะครับมีข้องลากล่ากแมะลากไล่มาก ก็เลยจะยาวหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกัน ก็ยังไงวันนี้ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับผม